ครับขอบคุณอาจารย์วิชัยนะครับ ในเรื่องของ การเห็นภัยในวัฏฏะ ที่ท่านอาจารย์ได้พูด ก็บทจด ก็สวยงามดีแล้วก็เป็น ที่เข้าใจกันนะครับคราวนี้ว่า ก็ขอเพิ่มเติม ในประเด็นที่ว่าภิกษุหมายถึงผู้ขอ ขอในที่นี้นี่ก็หมายถึง ขออุปสมบท ขออุปสมบทแล้วก็ ขอในการที่จะ ประพฤติตามพระธรรมวินัย แล้วก็ขออาศัยผู้ประชาอาจารย์ ในการฝึกหัดขัดเกลา อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นการขอ และขออีกอันหนึ่งที่ ส่วนใหญ่จะชอบอ้างแล้วก็เข้าใจผิดกันอยู่ก็คือ ขออะไรจากชาวบ้านก็คือขอปัจจัยสี่จากชาวบ้าน การขอของภิกษุที่ชอบด้วยธรรมก็คือขอโดยไม่ได้ขอ ขอโดยที่ไม่ได้ออกปากขอ ชาวบ้านเขาเกิดศรัทธาเขาก็ถวายเอง ในกรณีที่ ไปบิณฑบาตแล้วเขาถวายด้วยศรัทธานั้น ก็เป็นอาหารที่บริสุทธิ์เป็นอาหารโดยชอบสำหรับภิกษุ การเลี้ยงชีพของภิกษุก็อยู่ในย่านนี้ ก็คือขอโดยที่ไม่ได้ขอ อันนี้ประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งว่าถ้าเกิดไปขอปัจจัยสี่จากชาวบ้านล่ะ อันนี้เป็นพระวินัยที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามว่าห้ามขอ ในสิ่งที่ไม่ควรขอและขอกับบุคคลที่ไม่ควรขอ ในสิ่งที่ไม่ควรขอนั่นก็คือว่า อย่างเช่นขอจีวร ในจีวรวรรค ที่หนึ่งนิสกิยปาจิตตี ในสิกขาบทที่หก พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติห้ามไว้ว่า ห้ามภิกษุขอจีวรต่อคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา ถ้าได้มาต้องนิสกิยปาจิตตี เว้นแต่สมัยที่ขอได้ก็คือในเวลาภิกษุนั้น มีจีวรที่โจรลักไป หรือจีวรหาย และสิกขาบทต่อมาสิกขาบทที่เจ็ด ในจีวรวรรคนี้พระองค์ก็ทรงบัญญัติเพิ่มเติม คือคุมไว้เลยว่าในสมัยนั้น จะขอได้ก็เพียงผ้านุ่งผ้าห่มเท่านั้นถ้าขอเกินกว่านั้นได้มาต้องนิสยปาจิตติ ต่อมาว่าถ้าคฤหัสถ์ในสิกขาบทที่แปด ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณาเขาพูดว่าจะถวายจีวรแก่ภิกษุชื่อนี้ ภิกษุนั้นทราบความแล้วเข้าไปพูดขอจีวรจากเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ที่มีราคาแพงกว่าที่เขากำหนดไว้เดิมถ้าได้มาต้องนิสยปาจิตตี อันนี้ในลักษณะของการขอก็คือว่า จีวรนั้นเนี่ย ถ้าจะไปขอกับผู้ที่ไม่ใช่ญาติ หรือเขาไม่ได้ปวารณาไว้ ได้มาต้องอาบัตินิสยปาจิตตี ผ้าที่ได้มานั้นต้องเสียสละกับภิกษุ จากนั้นค่อยแสดงอาบัติถึงจะตกนะครับคือได้มาแล้วนี่ก็ไม่ได้ให้สิทธิ์ที่จะใช้เลยต้อง ไปเสียสละ ซะแล้วก็ค่อยแสดงอาบัติคราวนี้กรณีซึ่ง คฤหัสถ์ที่เป็นญาติ ญาติขอได้ก็คือ ขอได้เฉพาะผู้ที่เป็นญาติจริงๆจะเป็น พี่น้อง ร่วมบิดามารดา หรือว่าจะเป็นหลานหลานก็คือหลานจริงๆแล้วก็พี่น้องพี่สาวพี่ชายน้องสาวน้องชายนั้นก็เป็นพี่น้อง พี่สาวพี่ชายน้องสาวน้องชายจริงๆจะไปขอกับ พี่เขยไม่ได้ จะไปขอกับน้องเขยก็ไม่ได้ จะไปขอกับ ที่เป็นคู่สมรสของ พี่น้องหรือลูกหลานเราไม่ได้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องการ แต่ทางพระวินัยนะท่านถือว่าไม่ใช่ญาติ ถือว่าไม่ใช่ญาติหมายความว่าไงหมายความว่าเขาเป็นเหมือนกับคนอื่นแล้วเขาจะรำคาญเอา ถ้าเป็นญาติจริงๆก็ขอได้ นะอันนี้ถ้าคนปวารณาล่ะเขาปวารณาว่าเออ สมมติว่าอาจารย์วิชัยบวชว่าหลวงพี่วิชัย ถ้าหากว่าอยากได้จีวร พระคุณเจ้าก็ขอได้ ภายในอาทิตย์นี้นะ ภายในอาทิตย์นี้อาจารย์วิชัยนี่ภิกษุวิชัยนี่ก็จะต้องขอเขาภายในอาทิตย์นี้แหละ พอลืมไปไปถึง วันที่เจ็ดก็ยังไม่ขอไปขอวันที่แปดก็เลยหนึ่งอาทิตย์ไปแล้ว ถ้าได้มาจีวรนี้ต้องอาบัติต้องเป็นนิสยปาจิตตีต้องเสียสละซะก่อนแล้วก็ค่อยแสดงอาบัติอันนี้ก็คือ เขาปวารณา เขาปวารณาให้ขอครั้งเดียวก็ไปขอสองครั้งได้มาไอ้ครั้งที่สองก็เป็นนิสยปาจิตตีอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับว่า ขอกับบุคคลที่ไม่ควรขอ และคราวนี้ว่าถ้าในในกรณีสิกขาบทที่หกจีวรวรรคนี้พระองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่า เว้นแต่ ในสมัยจะขอได้คำว่าในสมัยก็คือเวลาที่ภิกษุ ถูกโจร มาลักจีวรไป หรือว่ามันถูกไฟไหม้ จีวรนั้นถูกน้ำพัดไป ในกรณีเช่นนี้ เขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่ภาวนาก็ขอได้แต่ว่า ถ้าหายไปสามผืนก็ให้ขอได้แค่สองผืน ถ้าไปขอเข้ามาสามผืนไอ้ผืนที่สามต้องอาบัตินิสยปาจิตตีก็คือจะต้องไปเสียสละซะก่อนแล้วก็ค่อยแสดงอาบัติถึงจะพ้น คราวนี้ในกรณีซึ่งหายสองผืนก็ขอได้แค่ผืนเดียวถ้าหายผืนเดียวห้ามขอถ้าขอได้มานั้นต้องอาบัตินิสยปาจิตตีอันนี้ในกรณีซึ่ง ในกรณีซึ่งขอจีวรและก็กรณีซึ่ง ขอในเวลาที่ควรขอแต่ว่าเวลาที่ควรขอนั้นก็กำหนดชัดเจนดีนะครับว่า ในกรณีเช่นนั้นนี่ ห้ามขอเกิน ที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ คราวนี้ว่าในสิกขาบท ในสิกขาบทนิสยปาจิตตีนี้ในปัตตวรรคปัตตวรรคสิกขาบทที่หก ภิกษุ ขอได้แต่คฤหัสถ์ ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา ให้เอามาให้ช่างทอหูกทำจีวรก็ต้องอาบัตินิสยปาจิตตีเหมือนกันอันนี้เพียงขอได้ก็ห้ามขอ ในสิกขาบทนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของจีวร ต่อมาว่าถ้าหากว่าจะขออาหารล่ะ ในปาจิตตี อาบัติปาจิตตีใน โภชนวรรคที่สี่ โภชนวรรคที่สี่นี้ ในสิกขาบทที่เก้าสิกขาบทที่เก้าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติไว้ว่า ภิกษุขอโภชนะอันประณีตคือข้าวสุก ระคนด้วยเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยปลาเนื้อ นมสด นมส้มต่อคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา อามาฉันต้องอาบัติปาจิตตีอันนี้คือห้ามเลยห้ามขอนะครับ ห้ามขอ ประเด็นที่กล่าวมาแล้วนี้ก็คือภิกษุจะขอกับบุคคลที่ไม่ควรขอก็ไม่ได้ ขอผู้ที่เป็นญาติเป็นปรณาก็ขอได้แต่ก็มีเงื่อนไข และคราวนี้ว่าขอโภชนะ จากคฤหัสถ์ ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปรณาก็ขอไม่ได้อันนี้ก็คือประเด็นว่า พระองค์ทรง บัญญัติห้ามอย่างนี้ชัดเจน อันนี้ในประเด็นที่ว่าภิกษุหมายความว่าขอนี่จะไปขอเขาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับหรือว่า จะไปขอกฐินเขาอย่างเงี้ยเออโยมช่วยทอดกฐินที่วัดหน่อยอันนี้กฐินนั้นก็ไม่เป็นกฐิน ก็ห้ามขอเหมือนกันนะครับ จะไปขออื่นก็ไม่ได้นะครับพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงทรงอนุญาตให้ขออันนี้ก็คือประเด็นที่เพิ่มเติมจากความหมายของคำว่าภิกษุแปลว่าผู้ขอ แต่การขอนั้นก็คือขอโดยธรรมก็คือไม่ได้ออกปากขอไปบิณฑบาตอย่างนี้นะตามที่ได้กล่าวมาแล้ว และขอจริงๆก็คือขอประพฤติพรหมจรรย์ขอจริงๆก็คือขออุปสมบทต่อสงฆ์ขอจริงๆก็คือขออาศัยพระอุปัชฌาย์อาจารย์ในการที่จะให้การอบรมสั่งสอน ตลอดห้าปีซึ่งเป็นภิกษุนวกะคือภิกษุใหม่นั้นเนี่ยให้ท่านได้ดูแลเหมือนกับบิดาดูแลบุตรอบรมสั่งสอนให้เป็นไปตามพระธรรมวินัยเพื่อขัดเกลาให้เป็นภิกษุที่แท้จริงก็คือเป็นทั้งเพศแล้วก็เป็นทั้ง ศีลที่ต้องประพฤติปฏิบัติโดยความเป็นสมณะขัดเกลาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วก็ ขอให้ท่านได้อบรมสั่งสอนในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง แสดงไว้ดีแล้วตรัสไว้ดีแล้วนั้นเพื่อความหลุดพ้นประพฤติพรหมจรรย์ถึงที่สุด ละคลาย กิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้ตามลำดับพ้นจากภัยในวัฏฏะคือการเกิดแก่เจ็บตายไม่มีที่สิ้นสุดนะครับที่พึ่งจริงๆก็คือว่า เป็นการขัดเกลา เห็นภัยในวัฏฏะแล้วก็ สละทุกอย่างออกบวชแล้วก็เหลือแต่กายกับจิตที่อยู่ด้วยกันส่วนปัจจัยสี่นั้นก็เป็นเพียงเครื่องอาศัย ให้กายกับจิตอยู่ด้วยกันแล้วก็ป้องกันลมป้องกันหนาวป้องกันร้อนป้องกันยุงเหลือบลิ้นลายต่างๆเท่านั้นเอง นะครับไม่ได้อะไรแล้วในชีวิตก็เพียงแต่ อาศัยประพฤติ ธรรมอันประเสริฐที่เรียกว่าพรหมจรรย์ให้ถึงที่สิ้นสุดแห่งทุกข์คือ ปัญญาเกิดขึ้นขจัดอวิชชาให้ดับให้หมดไปเมื่ออวิชชาดับกิเลสทั้งปวงก็ดับก็ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายในวัฏฏะอีกต่อไปอันนี้ก็เป็นพรหมจรรย์อันสูงสุดที่ประพฤติแล้วก็หลุดพ้นจาก ความทุกข์ในวัฏฏะคือความเกิดแก่เจ็บตายครับ